พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ตอบคุณพ่อพระอานนท์ที่บอกว่าถ้าคฤหัสถ์หรือฆราวาส คฤหัสถ์หรือฆราวาสเนี่ย ไม่มีเวลาที่จะนั่งสมาธิแบบนักบวช นักบวชคือไม่มีอาชีพมีเวลา แต่ถ้า ฆราวาสหรือคฤหัสถ์ไม่มีเวลาจะเข้าสมาธิแบบไหน ที่โดยไม่เก่งเรื่องสมาธิเลยนะ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปมาตอบคำถามนี้หลายครั้งมากเลย แต่ก็อยากยืนยัน ให้สิ่งที่เรียกว่า เป็นลูกโดยธรรม ของ พระพุทธเจ้า และ ถือว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าลูกรัก ก็ผู้ใดไม่มีเวลาแต่มีจิตที่ฉลาดเลือกพระนิพพานที่หนึ่งแล้ว และน้อมจิตไปพระนิพพานทำให้เป็นปกติจะน้อมระลึกนึกถึงจะมีคำบริกรรมถึงหรือมีการอธิษฐานจิตถึงก็ตาม แต่สำคัญผู้นั้นจะต้อง รู้ตัวปัญญาสูงสุดว่าสิ่งที่ตัวเองเลือกคือสูงสุดแล้ว พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เลือกพระนิพพานลูกรัก พระอรหันต์ทุกพระองค์เลือกพระนิพพานลูกรัก การที่ใจเราที่มีเป้าหมายและเป้าหมายที่สูงสุดถูกต้องนั้น ถือว่าเป็นตัวปัญญาของการที่หลุดพ้นจากวัฏสงสารจากสิ่งที่เป็นความทุกข์ความเกิดความแก่ความตาย ฉะนั้นการน้อมระลึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ หรือคำว่านิพพานสุขขัง จึงถือว่าเป็นอุปสมานุสติ ที่สามารถให้บุคคลนั้นระลึกถึงการเลือกการตั้งเป้าหมาย การตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองปลงภาระจบกิจลง ด้วยการน้อมพระนิพพานมาสู่เนื้อตัวชีวิต และทำให้คำที่เรียกว่านิพพานปรากฏในใจ จึงปรากฏขึ้นได้นิพพานเมื่อไหร่ ลูกจะอยู่บนโลกที่มีโลกธรรมแปดได้อย่างสง่างาม และได้นิพพานเมื่อไหร่จิตใจของลูก จะออกจากราคะ โทสะโมหะ และมีความแข็งแรงที่เรียกว่า เป็นผู้หายจากจิตเศร้าโศก ความเศร้าโศกเสียใจจะไม่ทำร้ายจิตใจของลูกให้เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ จนถึงอาการวิตกกังวลกลัวได้อีก และ คำว่าระลึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ พ่อจึงให้จัดอยู่ในความเป็นอนุสติ10และจัดอยู่ในการที่เรียกว่าเอาจิตระลึกนึกถึงอะไร จึงได้ผลต่อการบรรลุธรรมหรือเรียกว่าได้มรรคผลนิพพานจบกิจเป็นอรหันต์ปลงภาระลงได้และตัดราคะโทสะโมหะโดยอัตโนมัติด้วยนิพพานธาตุนิพพานธรรม สิ่งเหล่านี้ พ่อใหญ่อาจจะสอนเรื่องนิพพานนั้นคือความเป็นพระเจ้า แต่สำหรับพ่ออาจจะใช้ภาษาที่ต่างกัน นั่นคือจะได้นิพพาน จะได้ความเป็นอริยเจ้าแก้ตายแก้ทุกข์โดยสิ้นเชิงถาวรนั้น ลูกจะต้องฉลาดและวางจิตระลึกนึกถึงอะไร ถือว่าได้ผลทั้งหมด นี่คือเป็นพระสัพพัญญูเป็นความรู้ในกฎต่างๆ ความลี้ลับต่างๆของจักรวาลที่เอามาบอก และโชคดีที่ลูกรักนั้น มีความที่เรียกว่า ความสูงส่งของจิตใจต้องการผู้ช่วยเหลือ ซึ่งตรงนี้ผู้ช่วยเหลือนั้นมี แต่พ่ออาจจะไม่ได้สอนว่าต้องให้ไปหาใคร เป็นเพราะหนึ่ง อยากให้ลูกจำธรรมสายกลางไว้ ว่าถ้ารู้ทุกข์เรียนรู้แล้วว่ามาเกิดเป็นทุกข์ สมุทัยคือการหยุดทั้งความต้องการต่างๆในสามโลก จนถึงเรียกว่าความอยากมีอยากเป็นอยากเกิดอยากเป็นนู่นเป็นนี่ ความที่โกรธเกลียดในสิ่งใดอยากหลีกหนี จนถึงการที่ลูกนั้นออกจากขันธ์ห้าได้ก็ออกจากคำว่ากามคุณทั้งห้ารูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะหรือการโอบกอดสัมผัสต่างๆ และการที่ลูกนั้นมีในเรื่องของคำว่านิโรธคือการดับทุกข์ลงให้ได้ คนที่จะดับทุกข์ได้ต้องทำนิพพานให้ปรากฏ การที่จะดับทุกข์ได้ต้องดับไฟทั้งสามดวง ที่เผาเนื้อตัวชีวิตของลูกตลอดเวลา นิโรธคือการดับของสิ่งที่เรียกว่าให้ปรากฏมรรคผลนิพพาน หรือให้มีวิราคะธรรม หรือให้มีนิพพานธรรมปรากฏขึ้น สิ่งเหล่านี้การที่จะได้วิมุตติ ได้อมตะธรรม นิพพานธาตุ นิพพานธรรม วิราคะธรรม หรือให้ได้ความเป็นอมตะ ความเป็นวิมุตติ สิ่งเหล่านี้ต้องเกิดจากหนทางต่างๆประกอบกัน นั่นคือประกอบในการเป็นคนมีอธิจิต เมื่อมีอธิจิตตั้งมั่นในพระนิพพานแล้ว มีอธิปัญญา รู้ว่าสิ่งสูงสุดของอวิชชาแล้ว ความมีวิชาคือรู้เรื่องพระนิพพานแล้ว ต้องสามารถผันตัวเองเข้าสู่นิพพานและสลัดสิ่งที่เป็นสามโลกออก แม้แต่ขันธ์ที่มีในสามโลกก็ต้องไม่เอาด้วยลูกรัก นี่คือการไปเร็วที่สุด ฉะนั้นสิ่งที่เป็นอธิศีล สิ่งที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์สอนคฤหัสถ์หรือฆราวาสนั้นให้มีแค่ศีล 5 และรู้จักทำใจให้รักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ก็สามารถที่จะดำเนินทุกเส้นทางที่ 84,000 ธรรมขันธ์นั้นได้กล่าวไว้เพียงแต่ทรงจำธรรมเพื่อให้เราเอาธรรมตัวนี้มากล่าวกับผู้คุมกฎของจักรวาลท่านก็จะรับรองเพราะท่านเป็นผู้ตั้งกฎ ส่วนตถาคตนั้นเป็นผู้ที่ศึกษาเรียนรู้และใช้ความเป็นพระสัพพัญญูตัวนี้ ดึงธรรมตัวนี้มาเพื่อสั่งสอนพุทธสาวกที่เป็นระดับอรหันต์และให้นำไปถ่ายทอดต่อ แต่สิ่งที่เป็นใบไม้ต้นสปาทั้งต้น นั่นคือทั้งในป่าเป็นความรู้ที่คำว่าผู้บรรลุธรรมระดับสัมมาสัมโพธิญาณหรือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะรู้หมดที่อยากรู้ แต่ที่เอามาสอนคือใบไม้แค่ในกำมือ นั่นคืออริยสัจสี่ ฉะนั้นรู้แค่กฎตัวนี้ก็ผ่านทุกข์ไปได้ รักลูกเจริญพร ขอให้ลูกรักนั้นรู้ว่าอุปสมานุสติการเคารพในความที่เรียกว่านิพพานคือสะอาดสูงสุดและไม่มีทุกข์อีกต่อไป การที่ลูกได้ถูกเตือนจากเทวทูตที่ลูกเห็นอยู่ในชีวิตประจำวัน เหมือนที่ตถาคตเคยเห็น หรือพ่อเคยเห็นนั่นก็คือเห็นคนเกิด คนแก่ คนเจ็บ คนตายในเวลาวันเดียว และเห็นนักบวชในเวลาเช้าอีกวันหนึ่ง หมายถึงความวิตกกังวลความเศร้าสลดใจที่พ่อตถาคตไม่อยากจะเป็นแบบคนที่เห็น มีความรู้สึกว่าคนแก่ คนแก่ตัวจะเหม็น เนื้อตัวจะเหี่ยว และสิ่งที่เป็นความโรยราแสดงถึงความหลังค่อม ความไม่สง่างาม สิ่งเหล่านั้นสะเทือนใจพอแรงแล้ว แต่สิ่งที่มาเห็นอีกครั้งหนึ่ง คือเห็นคนที่เขาตายแล้วต้องเผาอยู่เชิงตะกอน นั่นคือในชีวิตตอนนั้นถูกหลบจากท่านพ่อ ไม่ให้เห็นคนตายในวังเลย ทำให้คิดว่าชีวิตนี้เราเกิดมาเราจะไม่ตาย คิดว่าจะหนุ่มสาวและจะอยู่ด้วยความสวยงามสุดท้าย ความคิดพลิกหมด หรือเรียกว่าเกิดความที่เรียกว่าเปลี่ยนความคิดเดียวนั้น ว่าไม่ได้แล้ว เราจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ ที่ใดมีสีดำที่นั่นย่อมมีสีขาว ที่ใดมีความทุกข์ที่นั่นอาจจะมีความสุข และที่ใดที่ไม่เกิดแก่เจ็บตาย แต่พลันเห็นนักบวชตอนเช้า ซึ่งตอนนั้น ก็เสียใจแต่ด้วยพลังงานของการที่ต้องเป็นพระสัพพัญญูที่ถูกกำหนดมาแล้ว ทำให้พ่อต้องออกไปตรัสรู้ธรรม และ หลบเลี่ยงจากการที่จะต้องบริหารงาน ดังนั้น พ่อเองอาจจะต้องลดทางโลกเพื่อไปหาทางธรรมที่ยิ่งใหญ่ แต่สำหรับลูกวันชิตา เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ และเป็นสิ่งที่เบื้องบน รู้ว่า พลังงานของการเป็น เทพเทวาพรหม อาจจะหนุนให้ลูกนั้นได้เจอในระดับที่เรียกว่า พระเจ้าเลือก ถือว่าตรงนี้อาจจะไม่มีในคำสอนของพ่อ แต่พ่อ ก็ถือว่าเรื่องอจินไตยมีจริง ฉะนั้น ขอยินดีและขอสนับสนุนว่า อนุสติ10นั้นในสิ่งที่พ่อใหญ่ให้ลูกๆนั้นเป็นทางที่ท่านเลือก ที่จะยกจิตและเป็นสิ่งที่ให้ระลึกนึกถึงพระนิพพาน คือเลือกพระนิพพานก็ไม่ต่างกับอะไรที่ให้นิพพานเป็นที่หนึ่ง ฉะนั้นนิพพานสุขขัง นิพพานปัญจโยโหตุ นิพพานศูนย์ยัง สูญสิ้นจากกิเลส ราคะโทสะโมหะ นิพพานสุขขัง ได้นิพพานแล้ว ความเป็นอาสวัคยญาณ และญาณปัญญาต่างๆ จนถึงความสงบสุขต่างๆ จะบังเกิดเพราะสภาวะนิพพาน ท่านมีอานุภาพอย่างนั้นเองลูกรัก ฉะนั้น ขอขอบใจสำหรับการเผยแพร่คำสอนของตถาคต และขอขอบใจสำหรับการกล้าประกาศธรรมว่าฆราวาสนั้น เป็นฆราวาสชั้นเลิศและยอดเยี่ยม ที่สามารถทำนิพพานให้ปรากฏ และไม่ได้หลบอยู่เฉพาะในบ้าน กล้าที่จะเปิดบ้านและแสดงธรรมเพื่อพระนิพพาน ตถาคตนั้น รักเจ้าเพราะเจ้าเป็นลูกโดยธรรมของตถาคตเจริญพร เจริญสุข เจริญให้มีดวงตาเห็นธรรม ให้ได้เจโตวิมุตติ ให้ได้ปัญญาวิมุตติ และขอให้เผยแพร่ธรรมนี้ออกไป เพราะช่วงเปลี่ยนยุค สิ่งที่เรียกว่ากลียุคนั้นจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อายุของมนุษย์ก็จะต่ำลงไปจนกระทั่งเหลือแค่10 ปี จากนั้น จะมีสิ่งที่เรียกว่า บารมีในการเป็นลูก พ่อแม่เดียวกัน ท่านพญากาขาว คือสิ่งที่เป็นพ่อแม่ ที่ทำให้ พระพุทธเจ้า 5 พระองค์ จะต้องมาอุบัติตามสิ่งที่อธิษฐาน เพราะฉะนั้นขอฝากพี่ชายที่เรียกว่า พระพุทธเจ้า อริยศรีเมตไตร ซึ่งจะมาฟื้นฟูในยุคของคนมีศีลมีธรรม อายุขัยก็จะพุ่งขึ้นตามลำดับจนกระทั่งถึง 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่ง รักลูกเจริญพร สาธุการลูกรัก สาธุ สาธุ นะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากเลยที่บารมีพระเบื้องบนเมตตานะ วันนี้ก็จะขอมอบไมค์นะคะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะ ให้กับน้องจักรพันธ์นะคะ พี่วัลย์จะอยู่ด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ